เจ๊สับมีเท่าไรใส่ให้หมด เอางั้นรออีกสองชั่วโมงครับ สับแรงๆเอ้ยอ่ะมาลุ้นกันต่อนะครับคุณผู้ชม นะฮะ เจ๊พรแปดเซียนนะครับวันนี้มาหลิวปลาสวายนะฮะหลิวบุฟเฟ่นะฮะบุฟเฟ่ปลาสวายได้เท่าไหร่เอากลับไปหมดเลยโอ้โหโดนโดนเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะเออคุณผู้ชมเป็นยังไงไหนเอา เอาโอ้โห ถอยนะฮะ เอา สายทีขวาทีนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมนะฮะนะฮะผลงานเจ๊พรแปดเซียนนะครับเนี่ยฮะดูนะฮะ โอ้ ยังไงเจ๊ยังไง ไหวไหม นะฮะตัวที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับนะคุณผู้ชมโอ้โห ได้แล้วนะครับเนี่ยฮะ นี่ฮะ
โอ้เปล่า
รังปลาสวาย
อ่ารังปลาสวายนะฮะเอาหางกินนะครับ เนี่ยฮะคุณผู้ชมไซส์สองโลกว่านะครับ
เสียเสียดายด้วย
ตับเต็มข้อล่อเต็มแข้งนี่โดนฮะคุณผู้ชมโดนจังหวะสองนะฮะดูดูถอยอย่างเดียวปลาซ้ายนะครับคุณผู้ชมปลาซ้ายนะครับปลาซ้ายนะขออภัยนะครับปลาซ้ายนะครับนะฮะเจ๊พร
สอง นี่ต้องเราต้องไปถ่ายข้างหน้าคนด้วยดูดูสีหน้าคนด้วย
นะ เออนะฮะ
ต้องดูสีหน้าคนด้วย
นี่นะเบียร์บอกให้ดูสีหน้าคนด้วยนะดูหน้าคนอัดด้วยนะครับนี่ฮะเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงนี่ฮะเรียบร้อยนะฮะ ตัวถัดไปเนี่ยดูนะฮะปลาไม่เล็กนะฮะไซส์สองโลบวกๆเลยนะครับคุณผู้ชม เอ้ยไม่ทันสับสุดชีวิต
ไม่ให้ตามวนหน้า
โอ้ยโดนโดนคุณผู้ชมนะฮะดู action คันนะฮะดูหูอยู่ไม่ได้นะต้องถอยนะฮะโอ้ย
ไป ไป
ดูดูดู
ถอยโทษนะครับโทษนะครับปาซ้ายครับ
นะครับ โอ้ยตัวใหญ่นะครับคุณผู้ชมเจ๊เดินมาเดินเดินเดินมาเดินมาทางนี้เดี๋ยวเจ๊เดินซ้ายเดินซ้าย นะฮะ ดูดู action คันนะครับคันระยะห้าสี่นะครับคุณผู้ชม นะ นะดู หลุดแล้วนะครับคุณผู้ชมเข้ากระชังโดนตายโอ้โหโดน โดนทั้งคู่เลยไม่รู้ของใครโดน นะฮะตัวเดียวกันหรือเปล่ามาลุ้นกันดูนะ มามามา ช่วยกันช่วยกัน โอ้ยสองตัวคุณผู้ชม คุณผู้ชมสองตัวสองตัวสองตัว ปล่อยสายมานิดนึงครับฝั่งนู้นปล่อยสายหน่อย โอ้โหคุณผู้ชม
ใครบ้าง
พิน เดี๋ยว
ของเราหลุดไปแล้ว
มามามาปล่อยสายนะครับฝั่งนู้นปล่อยสายนิดนึง ปล่อยสายหน่อยปล่อยสายหน่อย ปลดปลา
โอ้ เอาไปช่างเอาไปช่างพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวปลดปลาก่อน ดูดูดูเจ๊ดูเจ๊นะครับโอ้โหดูดูถอยหลังมาหาตากล้องเลยคุณผู้ชมดู โอ้โหดู action คันครับคุณผู้ชมดู นะฮะโอ้โหเจ๊ตกเองเกี่ยวเองรั้งเองเลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะ โอ้โหตัวใหญ่ นะฮะ นี่ฮะเรียบร้อยนะฮะตัวใหญ่ไซส์โตเลยทีเดียวเชียว ครับ เนี่ยฮะผู้ที่ได้รับมอบรางวัลนะฮะปลาใหญ่สูงสุดประจำบ่อวันนี้นะครับเนี่ยฮะเจ๊พรแปดเซียนนะครับอ้าวมอบเลยนะครับขอบคุณครับเนี่ยฮะ
ก็
รางวัลใหญ่สูงสุดนะครับ
อย่าลืมว่า มีมีมีตกปลาฟรีด้วย
โอ้ตกปลาฟรีด้วยนะฮะ
มันบ่อแรกบ่อแรกเปิดเปิดซิงบ่อแรก
บ่อแรกเดือนหน้า อ่าเดี๋ยวโทรหาด้วยนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไป
นะฮะขอบคุณมากๆนะครับ
ติดต่อเข้าไป เดี๋ยวมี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 ปลาเล็กอีกสี่
อือหือ อ่าโอเค อ่ะมาดูผลงานนะฮะอันนี้คือสูตรปลาเกร็ดนะฮะกับสูตรมะขวิดหวานนะครับผสมกับปลาป่นนะฮะทีมงานแปดเซียนเหยื่อตกปลาแปดเซียนนะครับมาลุ้นกันดูว่าตะขอเปล่ามันจะได้ปลาเยอะแค่ไหนนะครับคุณผู้ชมนะฮะเอาเจ๊พรลองลุ้นกันดู
หมดหมดหมดแค่สามถุงนะครับนี่
หมดแค่สามถุงเท่านั้นนะครับ
มาดูปลากันก่อน
อ่ะมาลุ้นกันดูว่าจะได้เยอะไหมนะครับนะฮะ
ดูนะครับพอกระชังเลยครับปลา
คอกระชังเลยนะครับคุณผู้ชมเขย่าหน่อยเขย่าหน่อย
อุ้ยนี่ตัวใหญ่มาก
นะฮะมีปลารับรางวัลด้วยกันสองตัวนะฮะตัวนี้
โอ้โหยาว
โอ้โห อะไรกันเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โห
ลอย
เอาหนึ่งสอง
ร้อยเกินอยู่แล้วนะครับมีร้อยบวกอยู่แล้วครับคุณผู้ชมโอ้โห อะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ยนะฮะโอ้เจ้าของบ่อนั่งหน่อยสิโอ้
มามามาเจ้าของบ่อ
เจ้าของบ่อคิดได้ยังไงเนี่ยโอ้โหนะฮะถามว่าได้กำไรมาจากไหนนะฮะกำไรที่ได้ก็คือได้พบปะพี่น้องเพื่อนฝูงทุกๆท่านนี่แหละครับเนี่ยน้ำใจบ่อบ่ออะไรนะ
ลุงรัฐ
บ่อลุงรัตนะฮะลุงรัตฟิชชิ่งที่บุรีรัมย์นะฮะที่นี่บุรีรัมย์นะฮะแกบอกว่ามีความสุขที่นักตกปลาได้มาร่วมสนุกกันนะครับ ร้อยกว่ากิโลครับ บ่อลุงรัต